สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Volleyball Home อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาง FIVB World ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ นี่ตัว subhead ก็จะเห็นแล้วนะคะ จะมีบราซิล แคนาดา ฮ่องกง Japan มาเก๊า ฟิลิปปินส์ สโลวีเนีย ตุรกี แล้วก็ ยู เอส เอ นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนตารางออกมาแล้ว อันนี้เป็นประเภททีมหญิงนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก สนาม สัปดาห์ละ สอง สนามนะคะ สัปดาห์แรกเนี่ยจะมีสนามตุรกีแล้วก็สนามบราซิลนะคะ โดยสาวไทยเนี่ยจะอยู่ที่สนามบราซิลค่ะ ร่วมสายอยู่กับบราซิลเจ้าภาพ ยู เอส เอ เซอร์เบีย จีน แคนาดา โดมินิกันรีพับลิก แล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ ส่วนสัปดาห์ที่สองเนี่ยสาวไทยจะอยู่ในสายกับทีมชาติ สาวไทยจะบินมาแข่งที่มาเก๊า China นะคะ โดยจะร่วมสายอยู่กับจีนเจ้าบ้านเนาะ แล้วก็อิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น โดมินิกัน เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ ทีมฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นทีม Challenger ครับใช่ไหมอืมเสียดายอยากให้เวียดนามมาแข่งบ้างเนาะ ส่วนสัปดาห์ที่สามเนี่ยก็สาวไทยจะบินไปแข่งที่ฮ่องกงนะคะ เจอกับทีมชาติจีนเจ้าบ้าน ตุรกี บราซิล โปแลนด์ โดมินิกัน เยอรมนี ไทย แล้วก็บัลแกเรียค่ะ โดยจะเห็นว่าบางสัปดาห์เราเจอบราซิลแล้วทำไมสัปดาห์ที่สองเราเจอบราซิลอีก หรือว่าเจอจีนแล้วทำไมเจอจีนอีก แต่ว่าเออเราไปแข่งสนามเดียวกัน แต่เราไม่ได้แข่งกันทุกคู่นะทุกคน วี เอ็น แอล เนี่ยเราจะแข่งทั้งหมด สิบสอง แมตช์นะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งจะเจอทั้งหมด สี่ แมตช์ค่ะ ตอนนี้ตารางการแข่งขันยังไม่ออกนะคะ เราก็จะเห็นเป็นกรุ๊ปของการแข่งขันเนาะ แต่ว่าทีมสาวไทยเจอกับทีมชาติไหนบ้างเนี่ย ก็ต้องลุ้นตารางการแข่งขันกันอีกทีนึงค่ะ อืม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาวไทยจะบินไปแข่งที่ประเทศบราซิล มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงค่ะ แล้วการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปีนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นเป็นหนึ่งในเส้นทางที่เราจะ qualify ไปสู่โอลิมปิกปารีสนะคะ จาก สิบสอง ทีมที่จะได้ไปแข่งเนี่ย มันได้ไปแล้ว เจ็ด ทีมนะคะ ก็คือ หก ทีมที่ฟาดฟันกันบวกกับฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็โควต้าอีก ห้า ทีมที่เหลือค่ะ โดย เจ็ด ทีมที่ได้สิทธิ์ไปแข่งปารีสเกมแล้วเนี่ย ก็จะมีฝรั่งเศสเจ้าภาพนะคะ บราซิล โดมินิกัน โปแลนด์ เซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา แล้วก็ตุรกีค่ะ สาวไทยเราจะต้องล้มยักษ์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุรกี อิตาลี โปแลนด์ เยอรมนี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ โดมินิกันเนี่ย เราต้องล้มให้ได้นะคะ เพื่อที่จะยืนในอันดับ top สิบ หรือว่าเอาให้ชัวร์กว่านั้นคือ top เก้า top แปด นะคะ เราก็จะมีโอกาส qualify ไปแข่งโอลิมปิกมากยิ่งขึ้นค่ะ ยากไหมทุกคน ยากมาก <laughs> แต่คิดว่าสาวไทยน่าจะทำได้นะคะ ตั้งแต่เล่น วี เอ็น แอล เป็น New Gen ใช่ไหมคะ เป็น The Next Gen ของวอลเลย์บอลไทยเนี่ย รู้สึกว่า week แรกเปิดมาจะทำได้ดีมากๆ เหมือนเก็บตัวกันมา แล้วก็ซ้อมด้วยกันมาทีม scout ยังไม่มีข้อมูลอะไรเงี้ย สัปดาห์แรกเราจะเปิดตัวสวยนะคะ สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สามเนี่ย ด้วยความยม ด้วยความเดินทางอะไรใดๆต่างๆ มันก็จะเหนื่อยเนาะ ก็จะ performance ได้ไม่เท่าสัปดาห์แรกแล้ว แต่ว่าสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สามเนี่ย เราบินไม่ไกลมากนะคะ จากมาเก๊าไปฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เอ่อได้ได้เก็บ energy ระหว่างพักให้นักกีฬามากยิ่งขึ้นนะคะ อยากให้นักกีฬาของเราแสดงผลงานออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมชายกันบ้างเนาะ ทีมชายเนี่ยก็เอ่อจะมีแข่งที่ตุรกี แข่งที่บราซิล แข่งที่ญี่ปุ่น แคนาดา สโลวีเนีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ แหม ฟิลิปปินส์มันเลิศนะ แข่งประเภททีมหญิงเนี่ยไม่ค่อยมีคนดูนะ แต่ประเภททีมชายเนี่ยคนแน่นสนามเลย ก็เลยขายที่ฟิลิปปินส์ได้นะคะ น่าสนใจแพนก็ไม่เคยไปดูวอลเลย์บอลชายติดขอบสนามนะ อยากไปดูที่ฟิลิปปินส์เหมือนกันนะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ Volleyball Home ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ลงมาไว้ด้านล่างได้เลย เราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ